สวัสดีครับผม ANC ปลาคาร์ฟนะครับ วันนี้ก็มีปลานอกนะครับผมไซส์ขนาด 15-20 ซมนะครับผมเป็นปลาปี 2022 นะครับผมมีใบ cer เป็นบางตัวนะครับผมชุดนี้มาเพิ่มอีกนะครับผมสังเกตนะครับในบอร์ดก็จะมีส่วนหนึ่งนะครับ วันนี้มาลงเพิ่มอีก 33 ตัวนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันนะครับผมว่ามีบางตัวที่ถูกใจพี่ๆ FC บางคนหรือไม่ครับผม โอเคนะครับผมหากสนใจปลาก็เช่นเคยครับผมกับเบอร์โทร 0655484833 นะครับผมปลาชุดนี้เป็นของยิซ่านะครับผมปี 2022 นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับปลาดูชมพร้อมๆกันนะครับผม